คู่นี้น่ารักอยู่กันมา สี่สิบ ปีสามียังคลั่งรักไม่เปลี่ยน เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักอยู่กันมา สี่สิบ ปีไม่เคยมีปัญหากันเลย เป็นอีกหนึ่งคนที่สวยและเก่งสำหรับแม่อีทดวงใจหทัยการผู้ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ห้าสิบ ปี และมีสามีที่น่ารักแต่งงานใช้ชีวิตคู่สร้างครอบครัวด้วยกันกับวีรพงษ์กาลเลิศ มีทายาทด้วยกันสองคน ซึ่งเราจะเห็นผลงานของแม่อีทอยู่เรื่อยๆมาตลอด แม้กระทั่งปัจจุบันแม่อีทก็ยังมีผลงานละครและออกรายการดังหลายรายการ ล่าสุดแม่อีทได้เปิดบ้านหลังใหญ่ให้ได้ชมกันผ่านรายการตีท้ายครัว และมีบางช่วงบางตอนแม่อีทได้เปิดใจพูดถึงสามีผู้คลั่งรักที่บอกว่า เจอกับสามีตอนถ่ายละครเรื่องผู้กองยอดรักที่มาคบกันจนได้แต่งงาน เพราะมีเพื่อนๆคอยเชียร์ ซึ่งพ่อแปมนั้นได้ฉายาสามีคลั่งรัก ถึงขั้นแม่อีทเรียกสามีว่าชายไร้ปัญหาอยู่กันแบบเข้าใจกันและกัน เพราะสามีเขาจะยังไงก็ได้อยู่กันมา สี่สิบ กว่าปีไม่เคยมีปัญหากันเลย เพราะมีอะไรต้องเคลียร์ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ